งสีรักษาและมะเร็งวิทยานะครับ วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ในหัวข้อนะครับ การรักษามะเร็งปอดระยะแพร่กระจายนะครับ ด้วยรังสีรักษานะครับ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็สวัสดีผู้ที่เข้าร่วมรับฟังนะคะ ทั้งในห้องประชุมนี้แล้วก็ทางในออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาด้วยการฉายรังสี หรือว่าเป็นการรักษาฉายรังสีระยะไกลนะคะ ในระยะแพร่กระจายของมะเร็งปอดนะคะ ทีนี้มาดูกันก่อนเลยว่าระยะแพร่กระจายเนี่ยเราจะมีการฉายรังสีในกรณีไหนบ้าง จริงๆแล้วในมะเร็งปอดระยะแพร่กระจายเนี่ยค่ะการรักษาหลักคงจะเป็นการรักษาด้วยการให้ยาไม่ว่าจะเป็นพวกยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้า หรือว่าพวกยาเสริมภูมิคุ้มกันต่างๆ แต่ว่ามันก็ยังมีการรักษาเฉพาะตำแหน่งในบางกรณีค่ะ ซึ่งการฉายรังสีเนี่ยก็ถือเป็นการรักษาเฉพาะตำแหน่ง ขอแบ่งหลักๆเป็น 2 หัวข้อ ก็คืออันแรกเป็นรักษาเพื่อประคับประคองอาการบรรเทาอาการของคนไข้ และอีกกรณีหนึ่งก็คือจะเป็นการรักษาในผู้ป่วยที่เป็นระยะแพร่กระจายก็จริงระยะที่ 4 ก็จริง แต่ว่ามีการแพร่กระจายไปแค่เพียงบางตำแหน่ง หรือว่าหลังการให้ยาแล้วเนี่ยมีการดื้อยาแค่เพียงบางตำแหน่งเท่านั้นนะคะ มาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะ คือการฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการแล้วก็ประคับประคองนะคะ อันนี้เนี่ยคือเน้นหลักๆเนี่ยจะฉายรังสีเฉพาะตำแหน่งที่มีการแพร่กระจาย หรือตรงก้อนมะเร็งปฐมภูมิที่บริเวณปอดที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการนะคะ หรือว่าเพื่อเป็นการป้องกันอาการรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถามว่าตำแหน่งอวัยวะไหนบ้างที่มักจะต้องมีการฉายรังสีในกลุ่มนี้ ก็เช่นกระจายไปที่สมอง หรือว่าบริเวณกระดูก หรือว่าตรงบริเวณปฐมภูมิเองคือตรงปอดต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียง รวมถึงตรงบริเวณตับหรือว่าช่องท้องบางครั้งก็มีการฉายรังสีแบบนี้นะคะ อันแรกเลยเนี่ยจะขอพูดในเรื่องของการฉายรังสีในมะเร็งปอดที่กระจายไปที่สมอง ถ้าเกิดดูจำนวนคนไข้เนี่ยที่มีการกระจายของมะเร็งมาที่สมองเนี่ยพบว่าประมาณ 40-50% เลยค่ะเกิดจากมะเร็งต้นกำเนิดเนี่ยเป็นมะเร็งปอดนะคะ ทีนี้อาการของคนไข้มีอะไรได้บ้างขึ้นอยู่กับตำแหน่งของในสมองเลยค่ะที่มะเร็งกระจายไป ถ้าหากว่าเป็นตรงสมองแถวๆเขาเรียกว่าสมองน้อยตรงท้ายทอย ก็อาจจะมีอาการเวียนหัวเดินเซอะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสมองตรงตำแหน่งอื่นๆ ก็อาจจะมีอาการอ่อนแรง ชักเกร็งสับสน บางทีคนไข้ก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป หรือว่ามีปัญหาในการสื่อสาร ซึ่งต้องบอกว่าภาวะพวกนี้ค่ะเป็นภาวะฉุกเฉิน แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ยังไม่ได้มีอาการอะไรเด่นชัด แต่ว่าไปทำภาพเอ็กซเรย์เช่น CT หรือว่า MRI เจอโดยบังเอิญเป็นก้อนเล็กๆ อันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ฉุกเฉินมาก เราอาจจะพอวางแผนได้ว่าโอเคจะให้ยาก่อน หรือว่าจะมาฉายรังสีก่อนยังไง แต่ว่าก็ถือเป็นภาวะเร่งด่วนเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งเลยค่ะ ถ้าหากว่าก้อนใหญ่มากๆ หรือว่ามีอาการบวมของสมองรอบๆก้อนมะเร็งร่วมด้วย กลุ่มนี้คนไข้ก็จะมีอาการปวดศีรษะรุนแรงได้นะคะ การรักษาในผู้ป่วยที่มีอาการนะคะ จริงๆเนี่ยนอกเหนือจากการฉายรังสีแล้วเนี่ยก็จะยังมีการผ่าตัดด้วย แต่ว่าต้องคำนึงถึงว่าตำแหน่งก้อนมะเร็งเนี้ยนั้นอยู่ในตำแหน่งสมองที่ปลอดภัยต่อการผ่าตัดหรือเปล่า ปริมาณก้อนมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าปริมาณมากๆเนี่ยบางทีก็จะแนะนำว่าผ่าตัดอาจจะมีผลข้างเคียงได้ค่อนข้างเยอะ รวมถึงสภาพผู้ป่วยค่ะว่าเขาสามารถฟิตพอที่จะผ่าตัดได้ไหมนะคะ ทีนี้การฉายรังสีมีทั้งการฉายรังสีเพียงอย่างเดียวในผู้ป่วยที่อาจจะไม่เหมาะกับการผ่าตัด รวมถึงมีการฉายรังสีภายหลังการผ่าตัดด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าหากผ่าตัดเพียงอย่างเดียวเนี่ยพบว่าโอกาสที่โรคมะเร็งจะกลับมาในตำแหน่งที่มีการผ่าตัดไปแล้วเนี่ยค่ะ สูงถึงประมาณ 40-50% นะคะ อย่างไรก็ตามจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันนี้มียาบางกลุ่มที่อาจจะสามารถใช้ได้เหมือนกัน ทำไมการฉายรังสีกับการผ่าตัดถึงใช้เยอะในมะเร็งกระจายไปที่สมอง เพราะว่าตัวสมองเองเนี่ยมันจะมีเยื่อบางอย่างค่ะที่คอยกันอยู่ กันทั้งสารมีพิษต่างๆเข้าสมองรวมถึงอาจจะกันยาบางชนิดด้วย ทำให้การให้ยาเคมีบำบัด บางชนิดมันอาจจะเข้าสมองได้ไม่ค่อยดี แต่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมียาหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ยากลุ่มใหม่ๆบางตัวก็อาจจะสามารถเข้าสมองได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าคนไข้เนี่ยมีอาการหนักมากๆ ก้อนใหญ่มากๆ สุดท้ายแล้วยังไงก็อาจจะมีการผ่าตัดกับการฉายรังสีร่วมด้วยนะคะ ทีนี้มาพูดหลักๆในเรื่องของการฉายรังสีเนี่ยมีรูปแบบไหนกันบ้าง จะขอแบ่งหลักๆเป็น3 กลุ่มนะคะ ตามภาพอันนี้ ภาพแรกเนี่ยเรียกว่าการฉายรังสีร่วมพิกัด หรือว่าการฉายรังสีทดแทนการผ่าตัด ภาพที่ 2 คือการฉายรังสีทั้งสมองเว้นตรงตำแหน่งความจำค่ะ ภาพสุดท้ายคือการฉายรังสีทั้งสมอง มาดูภาพแรกกันก่อน การฉายรังสีทดแทนการผ่าตัด หรือการฉายรังสีร่วมพิกัดนะคะ อันนี้เราจะฉายเฉพาะจุดที่พบการแพร่กระจายของก้อนมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรใช้ในกรณีที่มีการกระจายไปที่สมองจำนวนไม่มาก แล้วก็ขนาดไม่ควรที่จะใหญ่มากเกินไปนะคะ ทีนี้จำเป็นที่จะต้องมีภาพเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า MRI ภาพ CT สแกนอาจจะไม่เพียงพอ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าภาพ MRI เนี่ยค่ะ จะมีความไวในการตรวจจับการเจอจุดมะเร็งกระจายไปที่สมองได้ดีกว่า อาจจะมีบางกรณีที่ภาพ CT สแกนเนี่ยคิดว่าโอเคมีกระจายไปที่สมองแค่ 1 จุดเท่านั้น แต่พอมาทำ MRI จริงๆ บางรายเนี่ยจะเจอว่ามันไม่ใช่แค่ 1 จุด อาจจะมีจุดใหญ่ๆแค่จุดเดียว แต่จุดเล็กๆ ระดับมิลลิเมตรเนี่ยค่ะเจออีกอาจจะเป็น 10 จุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้แต่ภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อฉายรังสีเฉพาะจุด มันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ฉายรังสีตรงตำแหน่งอื่นๆ ที่แล้วก็ให้หลุดลอดไปทำให้วันหนึ่งมันก็จะโตขึ้นมาได้นะคะ ส่วนการฉายรังสีทั้งสมองบ้าง ทั้งสมองก็แบ่งเป็น 2 ภาพ ภาพตรงกลางเนี่ยจะเรียกว่าเว้นตรงตำแหน่งความจำหรือที่เราจะเรียกกันว่าฮิปโปแคมปัสค่ะ แต่ภาพสุดท้ายเนี่ยคือฉายทั้งสมอง ถามว่าทำไมเราถึงกังวลเรื่องต้องเว้นตรงตำแหน่งความจำ เพราะว่าผลข้างเคียงเนี่ยนอกจากผมร่วงฉายรังสีทั้งสมองนี้จะผมร่วงทั้งศีรษะนะคะ แต่โดยทั่วไปประมาณ 2-3 เดือนผมก็จะกลับมา แต่ถ้าเกิดฉายทั้งเฉพาะจุดอันนั้นโดยทั่วไปจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ แต่ปัญหาที่สำคัญอันนึงคือเรื่องเกี่ยวกับความจำ คนไข้อาจจะมีอาการพวกหลงหลงลืมลืมได้ หลงหลงลืมลืมนี่คือลืมเรื่องอะไรบ้าง โดยทั่วไปจะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น เช่นว่าตะกี้ล็อกรถหรือยังนะ วางของไว้ตรงไหนกินยาหรือยัง บางทีจะฟังเหมือนเป็นสิ่งที่เราก็เป็นอย่างนั้นกันเหมือนกัน แต่ว่าคนไข้กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นเยอะขึ้น แล้วก็เมื่อสอบถามกับทางครอบครัวคนไข้อะค่ะญาติญาติจะรู้สึกว่า เขาสามารถถามตอบได้นะ แต่ว่าเขาใช้เวลาในการคิดคำตอบนานกว่าปกตินะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นผลข้างเคียงหลักที่เจอในการฉายรังสีทั้งสมอง ก็เลยมีการพัฒนาปรับปรุงว่าโอเค งั้นเราเว้นตรงตำแหน่งฮิปโปแคมปัสหรือตำแหน่งที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความจำ แต่ถ้าเกิดว่าจะฉายแบบเว้นตรงตำแหน่งความจำเนี่ยค่ะ ก็จำเป็นต้องมีภาพ MRI ร่วมด้วย เพราะว่าบางกรณีเหมือนกันค่ะ ในภาพ CT อย่างเดียวเราคิดว่าโอเค ตรงตำแหน่งความจำมันเนี้ยมันไม่ได้มีก้อนมะเร็งกระจายไป แต่บางรายในภาพ MRI เจอว่ามันอาจจะมีการกระจายไปตรงตำแหน่งนั้น ซึ่งถ้าหากมันมีการกระจายไปตรงตำแหน่งนั้นจริง ๆ เราคงไม่สามารถที่จะเว้นการฉายรังสีตรงนั้นได้นะคะ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องจำนวนครั้งของการฉายรังสีในทั้ง 3 แบบ อันแรกคือทดแทนการผ่าตัดเนี่ยฉายรังสีจำนวนครั้งน้อยมากค่ะ แค่ 1-5 ครั้งเท่านั้น ถ้าหากฉายทั้งสมองไม่ว่าจะเว้นหรือไม่เว้นตรงตำแหน่งความจำเนี่ยค่ะ จะฉายทั้งหมด 10 ครั้ง อาจจะมีบางกรณีที่ฉายแค่ 4-5 ครั้งนะคะสำหรับปริมาณรังสีต่อครั้ง ถ้าทดแทนการผ่าตัดปริมาณรังสีต่อครั้งจะค่อนข้างเยอะ คือตั้งแต่ 6-24 เกรนะคะ ถ้าหากว่าฉายทั้งสมองโดยทั่วไปเนี่ยจะแค่ครั้งละ 3 เกร แต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยหลาย ๆ ครั้งเอานะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าการฉายรังสีทั้งสมองอาจจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของหลงหลงลืมลืมอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการแนะนำให้กินยาที่ลดผลข้างเคียงพวกนี้เป็นยากลุ่มในกลุ่มเดียวกันกับของอัลไซเมอร์ แนะนำให้กิน 6 เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดฉายเฉพาะจุดทดแทนการผ่าตัดเนี่ยจริงๆ คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกินยาตัวนี้ ในกลุ่มคนไข้ที่ฉายทั้งสมองเว้นตรงตำแหน่งความจำเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากจะให้กินยาตัวนี้อยู่ อาจจะว่าอ้าวก็เว้นรังสีตรงนั้นอยู่แล้ว จริง ๆ การเว้นรังสีตรงนั้น คือให้รังสีตรงนั้นมันค่อนข้างน้อยค่ะ แต่สุดท้ายพอฉายทั้งสมองยังไงก็ตาม ตรงตำแหน่งความจำอาจจะได้รับรังสีอยู่บ้างนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญเลยก็คือทุกคนอาจจะฟังดูโอ้อย่างนั้นการฉายแบบเฉพาะจุดมันดูดีกว่าผลข้างเคียงน้อยกว่างั้นทุกเคสที่สามารถฉายแบบนี้ได้ฉายแบบนี้ดีไหม มันมีข้อหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือการควบคุมการกลับมาของโรคในสมองค่ะ คือถ้าเกิดว่าฉายเฉพาะจุดเนี่ยมีโอกาสที่ตำแหน่งอื่นๆในสมองที่แทบจะไม่ได้รับรังสีเลย อาจจะมีโอกาสกลับมาของโรคได้เยอะกว่า ทำให้คนไข้ในกลุ่มนี้ควรที่จะต้องตรวจติดตาม MRI อย่างน้อยๆทุกๆ 2-3 เดือนนะคะ ในขณะที่ถ้าหากฉายทั้งสมองเนี่ยบางทีในสมองที่เราไม่เห็นตัวก้อนมะเร็งในภาพ MRI กว่าเราจะเห็นก้อนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีเป็นหลายล้านเซลล์อะค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันอาจจะมี 10 เซลล์ 100 เซลล์ 1,000 เซลล์ 10,000 เซลล์ แสนเซลล์ ซ่อนอยู่ก็ได้ ซึ่งเราอาจจะยังไม่เห็นภาพในตอนนั้น ถ้าหากว่าฉายเฉพาะจุดแน่นอนว่าที่มันมีเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่ มันไม่ได้รับรังสี มันมีโอกาสที่จะโตขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าฉายทั้งสมองเนี่ยค่ะ ตรงที่เรายังไม่เคยเห็นก้อนมะเร็ง แต่มันมีเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่ มันจะได้รับรังสีและถูกทำลายไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะมีจุดใหม่ขึ้นมาที่ตรงตำแหน่งอื่น ก็จะน้อยกว่า ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ของคนไข้แต่ละราย ถ้าหากว่าเช่นยังอายุน้อย หรือว่ายังจำเป็นที่ต้องทำงาน ต้องใช้เรื่องความจำการโต้ตอบฉับพลันอะไรพวกนี้มากๆ การฉายทดแทนการผ่าตัด หรืออย่างน้อยๆ ก็คือเว้นตรงตำแหน่งความจำก็อาจจะดีกว่า แต่ในบางกรณีถ้าเกิดสมมติคนไข้รู้สึกว่า ไม่สะดวกในการที่ต้องเดินทางไปกลับทำ MRI ค่อนข้างถี่อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าคนไข้ที่ระยะสุดท้ายแล้วคิดว่าอาจจะอยู่ได้ไม่นาน การฉายทั้งสมองเลยก็อาจจะดีกว่าเช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะก็คือการฉายรังสีในมะเร็งที่กระจายไปที่กระดูก อันนี้ก็มีบทบาทของการฉายรังสีค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน จริงๆอาการเนี่ยอยากจะแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะ อาการกลุ่มแรกคืออาการต่อตำแหน่งกระดูกนั้นๆ โดยทั่วไปก็จะเป็นอาการปวดหรือว่ากระดูกหัก ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะเร่งด่วนนะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินเลยคือ ถ้าหากว่ากระจายไปที่กระดูก และมีการกดทับไขสันหลัง เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปก็คือจะเป็นตรงตำแหน่งกระดูกไขสันหลังนะคะ อาการอันนี้ก็จะมีอาการแขนขาอ่อนแรง อาการชาหรือว่าอาจจะควบคุมการกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะคะ ทีนี้วิธีการรักษาค่ะก็คืออาจจะมีการผ่าตัดด้วย หรือว่าอาจจะเป็นการฉายรังสีร่วมกับการผ่าตัด หรือว่าการฉายรังสีอย่างเดียว ทีนี้การผ่าตัดจะดูอะไรบ้างก็คงต้องพิจารณาเรื่องตำแหน่งว่าสามารถผ่าตัดได้ไหม ก้อนมะเร็งที่กระจายไปมีปริมาณเยอะแค่ไหน ชนิดมะเร็ง ลักษณะการกระจาย โอกาสที่กระดูกหัก คุณหมอผ่าตัดเขาต้องไปเหมือนกับเชื่อมฟิกซ์กระดูกเอาไว้ก่อนหรือเปล่า โอกาสที่จะเกิดกระดูกกดทับไขสันหลัง และที่สำคัญคือสภาพผู้ป่วยนะคะ การฉายรังสีก็อย่างที่แจ้งไปว่าอาจจะเป็นการฉายอย่างเดียวในคนไข้ที่ดูแล้วประเมินแล้วว่าอาจจะไม่เหมาะสมต่อการผ่าตัด หรือว่าจะเป็นการฉายรังสีภายหลังการผ่าตัด เพื่อช่วยควบคุมโรคให้ดีขึ้นนะคะสำหรับกระดูกที่มีโอกาสหักได้สูง ก็เช่นตรงตำแหน่งกระดูกสันหลัง กระดูกอุ้งเชิงกรานหรือว่ากระดูกบริเวณสะโพกหรือบริเวณขาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องเรียกว่าเหมือนกับมันรองรับน้ำหนักของร่างกายของตัวเราแต่ถามว่าแล้วมันมักจะกระจายไปที่ตรงไหนได้บ้างนอกเหนือจากอุ้งเชิงกรานสะโพกขาไขสันหลังแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไปที่แถวแถวไหล่แขนกระโหลกใบหน้ารวมถึงซี่โครงใกล้ๆบริเวณปอดได้เองนะคะ การฉายรังสีก็มีทั้งการฉายแบบรวมพิกัดทดแทนการผ่าตัดและการฉายรังสีทั่วไปค่ะแต่ว่าถ้าจะพิจารณาการฉายรังสีทดแทนการผ่าตัดเนี่ยต้องขนาดไม่ใหญ่มากเช่นแนะนำว่าขนาดก้อนมะเร็งไม่ควรเกิน5เซนติเมตรและไม่มีภาวะกดทับไขสันหลังนะคะจำนวนครั้งการฉายรังสีทดแทนการผ่าตัดก็จะน้อยกว่าก็คือ 1-5 ครั้งปริมาณรังสีต่อครั้งก็จะค่อนข้างสูงค่ะประมาณ 6-18 เกรแต่ถ้าหากว่าฉายรังสีทั่วไปเนี่ยจำนวนครั้งการฉายรังสีมักจะเป็น 5-10 ครั้งแต่จะมีบางกรณีเหมือนกันที่ฉายแค่1ครั้งในผู้ป่วยที่พิจารณาแล้วว่าอาจจะควบคุมโรคทั้งตัวได้ไม่ค่อยดีน่าจะมีอายุต่อไปได้อีกไม่นานโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่อาจจะกดทับไขสันหลังจนไม่สามารถเดินได้ทำให้มีปัญหาในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะปริมาณรังสีต่อครั้งก็จะประมาณ 3-8 เกรนะคะโดยผลข้างเคียงเนี่ยหนึ่งคือบางรายอาจจะมีภาวะปวดของกระดูกเพิ่มมากขึ้นในช่วงของการฉายรังสีเพราะว่ามันจะมีอาการบวมและการอักเสบตรงตำแหน่งนั้นได้แต่หลังฉายรังสีครบประมาณ1เดือนประมาณ 70% ของคนไข้อาการปวดจะดีขึ้นค่ะส่วนผลข้างเคียงอื่นๆอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เลยว่ามันเป็นกระดูกตรงตำแหน่งไหนเช่นถ้าหากว่าเป็นกระดูกไขสันหลังใกล้ๆกับปอดก็อาจจะมีพังผืดในปอดได้ถ้าหากว่าเป็นกระดูกแถวๆอุ้งเชิงกรานหรือว่าแถวๆช่องท้องก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแน่นท้องได้แต่ยังไงก็ตามเนื่องจากปริมาณรังสีที่ให้โดยรวมไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นอาการพวกนี้เนี่ยมักจะหายไปหลังจากฉายรังสีครบนะคะ อีกอันหนึ่งที่จะพูดในแง่ของการบรรเทาอาการก็คือฉายรังสีของก้อนมะเร็งปฐมภูมิในปอดเองเลยค่ะหรือว่าบริเวณต่อมน้ำเหลืองในปอดในทรวงอกนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นภาวะฉุกเฉินเร่งด่วนในกรณีที่ก้อนมีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีการอุดกั้นทางเดินหายใจหลอดลมซึ่งบางครั้งทำให้เกิดปอดฟีบติดเชื้อซ้ำๆตามมาคนไข้มีอาการเหนื่อยหอบมากหรือบางครั้งก้อนอาจจะไปกดบริเวณเส้นเลือดที่ทำให้เลือดมันไหลกลับหัวใจไม่ได้ทำให้คนไข้มีอาการหน้าบวมแขนบวมค่ะซึ่งการฉายแบบนี้เนี่ยเราจะเลือกฉายเฉพาะตัวก้อนหรือต่อมน้ำเหลืองที่ทำให้เกิดอาการนะคะอย่างภาพบนคืออย่างเนื้อปอดอันนี้เป็นภาพ CT เนื้อปอดปกติมันจะต้องเป็นสีดำจะเห็นว่าข้างหนึ่งอันนี้ค่ะอันนี้คือข้างขวาซึ่งจริงๆจะอยู่เหมือนกับซ้ายมือของเราอันนี้ค่ะจะเห็นว่าเนื้อปอดบางส่วนเนี่ยมันดูเป็นสีเทาๆมันไม่ใช่สีดำตามปกติเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามันมีก้อนมะเร็งที่ไปกดอยู่ตรงบริเวณหลอดลมทำให้อากาศมันไม่สามารถผ่านลงมาที่บริเวณปอดได้หลังจากที่คนไข้ฉายรังสีพอก้อนมันเล็กลงจริงๆก้อนมันอาจจะไม่ได้ต้องเล็กหมดแต่แค่ว่าเล็กพอที่ทำให้หลอดลมมันสามารถเปิดได้ทำให้อากาศเนี่ยมันสามารถไหลผ่านเข้าไปได้นะคะคนไข้ก็มีอาการเหนื่อยน้อยลงค่ะ สำหรับจำนวนครั้งของการฉายรังสี โดยทั่วไปเนื่องจากก้อนมันจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างใกล้กับพวกอวัยวะสำคัญ เช่นหลอดลม เส้นเลือดใหญ่หัวใจ เพราะฉะนั้นการฉายรังสีทดแทนการผ่าตัดอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมในกรณีนี้ค่ะ ก็จะเป็นการฉายรังสีทั่วไปประมาณ 1-10 ครั้ง ปริมาณรังสีต่อครั้งก็ 3-8.5 เกร คือยิ่งถ้าเกิดครั้งน้อยๆ ก็อาจจะเป็น 1 ครั้ง 8.5 เกรอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ในคนไข้บางรายที่โอ้โหนอนราบไม่ได้เลย หรือว่าคนไข้ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ซึ่งผลข้างเคียงจากการฉายรังสีเนื่องจากปริมาณรังสีไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็อาจจะเจอพังผืดในปอด เวลาตรวจติดตามเอ็กซเรย์หรือ CT ต่อๆไป แต่ว่าอาการไม่ค่อยเยอะมาก มีโอกาสแค่ประมาณสัก 10% ที่จะเกิดภาวะปอดอักเสบ คืออาการไอเหนื่อยหอบ หลังฉายรังสีประมาณ 2-3 เดือนนะคะ อีกอาการหนึ่งก็คืออาจจะมีอาการหลอดอาหารอักเสบค่ะ ถ้าหากว่าฉายรังสีตรงบริเวณต่อมน้ำเหลืองที่มันจะอยู่ใกล้ๆกับหลอดอาหารด้วย หลอดอาหารอักเสบนี้คนไข้ก็อาจจะมีอาการรู้สึกกลืนแล้วมันติดๆแน่นๆ แต่ว่าอาการนี้มักจะหายเป็นปกติภายหลังการฉายรังสีครบ 1 เดือนนะคะ อีกอันนึงก็คืออาจจะมีอาการบวมหรือว่าเหนื่อยหอบมากขึ้น ช่วงรับการฉายรังสี ถ้าหากว่าก้อนเนี่ยมันมีอาการบวมมากขึ้น ก็อาจจะมีการให้ยาลดบวมอะไรต่างๆว่ากันไปนะคะ ทีนี้จะเลือกในกลุ่มไหนที่ฉายแบบนี้ก็อย่างที่ตะกี้แจ้งไปว่ามันต้องดูกรณีที่ก้อนมันใหญ่มากๆ แล้วมันเกิดการอุดตันต่างๆ ก็คงเป็นกลุ่มที่คนไข้ไม่ได้ตอบสนองเร็วต่อการให้ยาเคมีบำบัด ไม่สามารถผ่าตัดได้ ก้อนขนาดใหญ่เกินไปอะไรพวกนี้หรือว่าไม่สามารถใส่สเตนได้ในบางกรณีอะค่ะ ทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งตะกี้นี่คือการฉายเพื่อประคับประคองบรรเทาอาการ ทีนี้เราจะมาดูในกลุ่มที่เป็นการฉายรังสีที่มีการแพร่กระจายไปแค่บางตำแหน่ง หรือว่ามีการกำเริบของโรคเพียงบางตำแหน่งนะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ ว่าการรักษาหลักของมะเร็งปอดระยะแพร่กระจาย คือการให้ยา ทีนี้ก็จะมีการตรวจติดตามประเมินหลังการให้ยาเคมีบำบัดครบ หรือว่าภายหลังการให้ยามุ่งเป้า หรือว่ายาเสริมภูมิที่ต้องให้ระยะเวลานาน โดยทั่วไปจะตรวจติดตามประมาณสัก 3-4 เดือนหลังจากที่ให้ยาไปค่ะ กลุ่มแรกเลยคือถ้าหากพบว่ามีการตอบสนองต่อการให้ยาดี และเหลือตำแหน่งการแพร่กระจายไม่เกิน 3-5 ตำแหน่ง มีการศึกษาหลาย ๆ การศึกษาค่ะ ที่พบว่าถ้าหากเรามีการรักษา เช่นการฉายรังสีหรือผ่าตัด ไปที่ตำแหน่งก้อนปฐมภูมิรวมถึงบริเวณที่มีการแพร่กระจายทั้งหมด ซึ่งไม่เกิน 5 จุดนี้ สามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ รวมถึงจะช่วยยืดระยะเวลาต่อการกำเริบหรือดื้อยาด้วยนะคะ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งคือถ้าหากว่าโดยรวมตอบสนองดี แต่ว่าเหลือตำแหน่งที่แพร่กระจายมากกว่า 5 ตำแหน่งขึ้นไป อันนี้อาจจะแนะนำว่าให้การใช้การตรวจติดตาม หรือว่าถ้าให้ยาเสริมภูมิยามุ่งเป้าอยู่ก็ให้ยาต่อเนื่อง จนกระทั่งตรวจติดตาม CT ต่างๆ ไปแล้วพบว่ามีการกำเริบ แต่ว่ากำเริบแค่เฉพาะบางจุดเท่านั้น เราอาจจะพิจารณาการฉายรังสีเฉพาะตรงตำแหน่งที่มีการกำเริบ เพื่อที่เราจะได้สามารถคงการให้ยานั้นต่อไปได้นะคะ สำหรับ การฉายรังสีนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าหากการฉายรังสีทั่วไปให้ 5-15 ครั้งปริมาณรังสีประมาณ 3-5 เกรย์อันนี้เนี่ยใช้ได้ทุกกรณี แต่ก็มีการฉายรังสีทดแทนการผ่าตัดในกลุ่มคนไข้นี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตำแหน่งที่ขนาดก้อนไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ติดหรือลุกลามหลอดลมเส้นเลือดใหญ่ หัวใจไขสันหลังลำไส้ อันนี้จำนวนครั้งเนี่ยจะ 3-10 ครั้ง แต่ปริมาณที่ให้ต่อครั้งก็จะค่อนข้างเยอะประมาณ 7-15 เกรย์นะคะ ซึ่งกรณีที่ฉายหลายตำแหน่งก็คงจะต้องเลือกเทคนิคว่าจุดไหนจะฉายทั่วไป หรือว่าจุดไหนฉายทดแทนการผ่าตัดได้ ซึ่งสามารถให้ควบคู่กันไปได้นะคะสำหรับผลข้างเคียงเนี่ยก็คือถ้าเป็นการฉายในปอดแน่นอนว่าอาจจะพบพังผืดในปอด หรือว่าประมาณ 20% อาจจะเจอภาวะปอดอักเสบได้ อาจจะมีหลอดอาหารอักเสบ หรือว่าเจ็บชายโครงถ้าหากให้ปริมาณรังสีค่อนข้างสูงบริเวณผนังทรวงอกนะคะสำหรับตำแหน่งที่มีการแพร่กระจายไปก็คงต้องแล้วแต่ตำแหน่งที่ได้รับการฉายรังสีนั้นๆ อย่างไรก็ตามการฉายรังสีในกรณีนี้จะไม่ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินหรือภาวะเร่งด่วนนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะคอยวางแผนแล้วก็ปรึกษากับทางทีมแพทย์แต่ละสาขาเพื่อดูว่าควรจะต้องฉายหรือไม่และระยะเวลายังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของการฉายรังสี เฉพาะตำแหน่งทั้งตรงบริเวณปอดแล้วก็ตรงตำแหน่งอันนี้ที่ตับที่มีการแพร่กระจายไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสไลด์สรุปนะคะ การฉายประคับประคองเป็นภาวะฉุกเฉินเร่งด่วน แต่ถ้าฉายในกรณีที่แพร่กระจายไปแค่บางจุด อันนี้จะไม่ได้ใช่ภาวะฉุกเฉิน ให้ยาให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็พิจารณาหลังจากนั้นนะคะ ตำแหน่งของการฉายประคับประคองเนี่ยก็คือเฉพาะตำแหน่งที่มีอาการ ในกลุ่มที่เป็นการแพร่กระจายเฉพาะบางจุดเนี่ย โดยทั่วไปถ้าแพร่กระจายไม่เกิน 5 ตำแหน่ง ฉายทั้งก้อนบริเวณปอดต่อมน้ำเหลือง และทุกๆตำแหน่งที่มีการแพร่กระจาย แต่เป็นกรณีที่ กระจายเกิน 5 ตำแหน่ง อันนี้ก็จะดูเฉพาะจุดบริเวณที่ดื้อยาเท่านั้นนะคะ เป้าหมายในการฉายประคับประคองก็คือเพื่อลดอาการป้องกันภาวะรุนแรง แต่ว่าถ้าหากเป็นกลุ่มที่แพร่กระจายไปไม่กี่จุด อันนี้อาจจะสามารถช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตได้ แล้วก็ยืดระยะเวลาในการดื้อยาที่ต้องปรับเปลี่ยนสูตรยานะคะตำแหน่งที่มักจะมีการฉายรังสีประคับประคองก็พบเยอะๆก็คือสมองกระดูกหรือว่าบริเวณในปอดเอง แต่ถ้าเกิดกลุ่มที่มีการแพร่กระจายบางจุด อันนี้ก็เป็นก้อนมะเร็งตรงปอดต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ตำแหน่งที่มีการแพร่กระจายไปค่ะ ขอบคุณค่ะ